เออ เสียงมาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
โรงเรียนไม่ได้อาบน้ำเลยทุกวันเลย
เนาะไม่อาบน้ำให้จะได้อาบบ่เนาะเนาะดาวเรือง ไม่อาบก็ไม่ต้องอาบไปโรงเรียนอย่างนี้แหละ
อาบไปได้หมดแต่ยุ่งยุ่งอยู่ หมดเวลาแล้วเห็นไหมนี่ มามามา
อันนี้อึดอัดไม่อยากไปโรงเรียนเหรอดาวเรืองฮะ
เออ
เน่เน่
ไม่มีนกกล้วยนะ ต้องไป
ไม่มีหรอกกล้วยกินหมดแต่เมื่อวานแล้ว
กินหมดแล้ว มา
มาไปหาอะไรเธอเยอะ
มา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  มา นู่นเฮ้ย เอ้ยอะไรอะไรเอ้ย ดู ดูดูดูไง เอ้ย
ฉันขึ้นจะดาวเรืองจะไม่ไหวแล้วน้องจองเนาะใช่ไหม พี่ทองดาวเรืองไปโรงเรียนก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาของมาฝาก
แกกู นี่ลบจูเขาเอ๊ะ นี่ ชมนึกตัวมัน การยอมรับ ถามเราเราพูดด้วยพอเราถามกลับคืนได้เงียบกริบเลย เออ ไม่เป็นไร เออ อี
อะไรดาวเรืองอึดอัด ไม่อยากไปแล้วหรอโรงเรียน
ตอนนี้พี่ฟ้ารอแล้ว
ดูงวงดูงวง ยกขึ้นทำไมก็ไม่รู้ ดู ถึงพี่ฟ้าแหละเองบอยกงวงไว้รอนี่ฮะ
หญ้าอะไรกัน หญ้าตรงนี้ไม่ใช่อ้อยหรอก
ทำไม
นึกว่าอ้อยเนาะ
อยากได้อ้อยบ่
อยากได้ละอ้อยเยอะแล้วไปทำไม
เนาะเขียนว่าญาติเนาะ
เอาก็
เพราะเตรียมตัว
หญ้ามาอันนี้นะ
โอ๊ย
เห็นไหมนะเห็นไหมเห็นไหม เอ๊ะ
ดาวเรืองเดินผ่าน
สวัสดีครับ
ดาวเรือง โดนพี่แทม อันนี้แหละ แซมนักเลงใส่แล้วพี่แซมน่ะ
ฮะ ไม่เก็บใจแล้วใช่ไหม ดาวเรืองไม่ได้แล้วอยากจีบสาวอวบของเราไม่ใช่อะไรละ อยากจีบสาวอวบของเรา เห็นดาวเรืองอวบอวบก็เลยอยากจีบนะ
ดู ฟ้าเดินรอบๆแล้วเห็นดาวเรืองมา วันนี้จะเป็นยังไงวันนี้ ดาวเรืองมาแล้วนะพี่ฟ้า หันหน้าไปพิง เสาไว้ เสียงใคร ดาวเรืองเดิน ฝุ่นตลบอบอวนเลยดูสิ
หยุด หยุด เจสมแล้ว
ไม่มีเสียงเลยวันนี้ เงียบจริงๆ ดูเขาทักทายกัน
นี่อ้อยเขามาว่างไว้กินที่พวกกิน
ดู
ไม่มีสัญญาณตอบรับ แบบนี้ ตัวโจนาดลอย แย่เลย
เสียงรับ
แต่ก็เปี้ยเปี้ยเขา ดูว่าดาวอันเจบุญเจเอ้ย จ้าออนที่เฮ้ยกันรอยจ้า
ทักทายกันยังไม่เสร็จทักทายกันยังไม่เสร็จ
อาจารย์ก็กับเชิญกันรอยจ้าเนาะ
ดาวเรืองไม่สนใจพี่ฟ้าเลยดาวเรือง เห็นไหมพี่ฟ้าทักทายนั่นทักทายหน่อยสิ
อาจารย์นับจุ่มได้เต็ดแบบยศจ้าโชคหนูแม่มวย จ้าสมวยสมวย
อันนี้หน้าตาเศร้าซึม <laughs>
เวลาเพื่อนเนี่ย เสื้อต้นร่วมเนาะ เอาประกันแล้วแกเอ้ย
มันกินแล้วมันก็กลับบ้าน
มาแล้วมาแล้วพี่สาวไปโรงเรียน
อ่ะดอกหอมมันได้อยู่น่ะ
แต่ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะ เนาะดาวเรืองไปอ้อยมา เดินเดินไปโรงเรียน
อย่าห้องป้าเอ้ย ห้อง ห้องเฮ็ดหยังแท้
กลัวดาวเรืองไม่มาตาม
เขามานำอยู่กับสิห้อง
ดาวเรืองก็เดินหันซ้ายหันขวา เดินตามตูดพี่ฟ้ามา ไปโรงเรียนไปโรงเรียนวันนี้ ดาวเรืองมารับพี่ฟ้าไปโรงเรียน มาแล้วมาแล้วสาวๆ วันนี้จะเป็นยังไงเนาะวันนี้ จะระทึกได้ยินเสียงดาวเรืองหรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว <laughs> ดาวเรืองก็เลยรีบรีบเด็ดจริงๆเลยนะดาวเรืองนะ ไอ้ลงดาต้อนรับสิ เออ เสียงมาแล้ว <laughs> ใครพาต้อนรับเนี่ยจันเจ้าเหรอ โอ้ยดูเจ้าดูเจ้าเจ้า เจ้าเป็นไรวะ โอ้ยดูดาวเรือง โอ้ โอ้ย โอ้ย เงียบเงียบไหนล่ะเงียบของพ่อน่ะ <laughs> เงียบกริบเลย
เจ้าเจ้าเอ้ยเจ้า บอกว่าอย่าห้องเจ้าอย่าห้อง
<laughs>
เจ้าเอ้ยบอกว่าอย่าห้อง
พอแล้วพอแล้ว ญาติยืมกล้วยเลยยังเสียไหล
<laughs> ดู <coughs> ยังหาขี้อยู่ดาวเรือง โอ้ยเจ้า แต่ยังไม่หยุดร้องอีกเจ้าเจ้าเจ้าเปิด ดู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 ร้องรับทำไมล่ะเจ้าเห็นไหมพี่ ดาวเรืองกับพี่ฟ้าร้องเอ้ยอุ้ยดูเล่นดินสิ เจ้าเจ้า อยู่เจ้าเจ้าเจ้า <laughs> เจ้าเจ้าเปิดให้พี่ฟ้ากับดาวเรืองร้อง เดี๋ยวเราขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูจ้าทำอะไรนะฮะ มือน้อยๆนี่
ดัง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 ไม่ได้ยินดังดัง
เสียงเสียงเสียง
ดังดัง
เสียงด้วยเสียง
เอาดังดังแค่นั้นนะเอ้ยนอนเอาด้วยเอ้ย เอ้ย เอาไหมเอาไหม เอาไหมเร็วๆไหม ยำอยู่ เอาไหมเอาไหม เสียงนั่นสิละเสียง เสียงผู้ใดว่า ฮะ เสียงผู้ใดว่า อันนี้อุ้งอิงหน่อยที่นี่เสียงอุ้งอิงหน่อยที่นี่
เอาเด้ถึงน้ำเนาะ
อะไร อ้า
เดี๋ยวโวยวายแล้วจ้าเนาะ
เออนอนเอาเออนอนเออนอนเอาเออ
ไม่ยอมให้กินสักทีน่ะ
เออนอนเอา เออนอนเอานอน อุ้ยแล้วตาเสียดเอ้ยคืองามใช่ป่ะสะอาดนี่ไหม เอ้ยไปเออเฮ็ดไป
ตะปุตะปุเลยจ้าเอ้ย
เออนอนลงลูกนอนลง
ดูสิอ้วนจะมั่มเลย
นอนลงนอนลง เออนอนลง
อ้วนจะมั่มเลย
นอนลงลูกนอนลง นี่ พี่เนตถ่ายไม่ทันอ่ะ นอนลงมึงไหม นอนนะพี่เนตไหมนอนพี่เนตไหมนอนไหม นอนไหมนอนไหมนอนสะก่อน นอนลงว่าเอานอนลงเออนอนลงเออนอนลงเออเออ
เออ
แข่งกินแข่งกิน
เออ เออนอนนี่เพิ่นไหมนอนไหม นอนลูกนอนนอนบ่ได้ติดโซ่
ไปถามใจปูศูนย์